สวัสดีค่ะ ชื่อปาง ชุติคุณ กาญจนรัชด์นะคะ เรียนคณะเกษตรศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ปี 3 ค่ะ คือได้รู้ข่าวโครงการนี้จากคณะนะคะ เขาบอกว่าให้มาร้องเพลงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็คิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีอะค่ะ ได้นำเสนอรูปแบบเพลงของมหาวิทยาลัยในรูปแบบของเราเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ฟังได้จดจำเนี่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้จักเพลงเก่าๆของมหาวิทยาลัยค่ะ ก็สัก 2-3 เพลงนี่ก็ยังรู้ไม่ครบเพราะว่าส่วนหนึ่งคณะก็อาจจะไม่ได้สอนด้วย แล้วก็แบบมันยังมีหลายหลายเพลงที่สำคัญเนี้ยค่ะ ก็อาจจะถูกลืมไปบ้างร้องยากไปบ้างเงี้ยค่ะ ก็ทุกคนมีความสามารถนะคะ ทุกคนร้องเพลงเพราะหมด แล้วก็หนูก็อยากถ้าเป็นไปได้นี่อยากให้เพื่อนทุกคนผ่านเข้ารอบไปด้วยกันค่ะ หนูก็อยากเข้ารอบไปเพราะแค่ว่าเราติดโครงการนี้ก็เหมือนได้กำไรแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปเข้าค่ายได้เพื่อนใหม่ แล้วก็ได้ฝึกร้องเพลงค่ะ แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วค่ะ